ครับก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ พบกับผมกับน้องพุงโต้นครับกับช่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับมื้อนี้สิพาน้องพุงไปเที่ยวอ่างดอกกรายครับ ตอนนี้ก็สิ6โมงแลงแล้วครับว่าสิไปชมดอกทานตะวันบ่ฮู้ว่าสิทันบ่ครับ เพราะว่า บ่ได้ไปแต่เช้าว่าน้องพุงโต้นเพิ่งเฮ็ดงานครับเลิกงานมาครับ เป็นจั่งใดก็ไปติดตามรับชมรับฟังเบิ่งอยู่ที่อ่างกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เจอกันที่อ่างครับผมไป
สวัสดีครับ มาถึงอ่างแล้วครับ สวัสดีรอบครับ น้องพุงว่าจะมาชมทานตะวัน
โอวสานทานตะวัน มันมืดแล้วอ่ะ
มืดแล้วไม่ทัน
ต้องไปดูก่อนว่าเขาจะเปิดไฟไหม
กว่าจะมาถึง นี่ครับงานหน้าอ่างออกกายครับ วันนี้เรามาเที่ยวครับพาน้องพุงมา สวัสดีอีกรอบนะครับ ท่านผู้ฟังผู้ฟังทุกท่านนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ชมอ่างก็มาเที่ยวงานหาอะไรกินนะครับ ไงน้องพุงหิวหรือยัง เตรียมเสือมาด้วยครับหรือศาสตร์
ชุดวิวา
นี่บรรยากาศสวยครับ
ไม่มีแหวนวงใดให้เธอได้สวมไม่มีงานเลี้ยง
โคตรเยอะอ่ะ
นี่ล้นมาข้างหน้าเลย แต่ก่อนมาข้างหน้าไม่มี มีโต๊ะให้กินด้วยเนอะ เนี่ยจัดงานวันพ่อแห่งชาติ ที่งานอ่างดอกกรายนะครับ ของกินเยอะแยะเลยครับ นี่ของกินบรรยากาศ คนก็เยอะของกินก็เยอะรถก็เยอะ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะเสียงดังรบกวนหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ
คลิปจะยาวเพราะของกินนี่แหละ
น้องพุงบอกว่าคลิปจะยาวเพราะของกินนี่แหละไม่รู้จะกินอะไรครับ ปัญหาโลกแตกนะครับ
ถ่ายรูปไปไหน ถ่ายรูปไปไหน ไอหญิงมีเงินสดไหม เอาครึ่งโตเหรอ ถ่ายฟิลเตอร์เลยเด้อ ไม่เดี๋ยวไปปั๊มให้หนึ่งสอง ไอ้บ้า
มาตอนเย็นก็ บรรยากาศก็ดีครับไม่ร้อนครับ ถ้ามาตอนเช้าอาจจะร้อนหน่อยนะครับ โอ้ตัวก็ถ่ายรูปครับ แอกอีกทีครับ
ไหน คือว่าเอาเต็มโต๊ะ เอาเต็มโต๊ะก็ได้เอา ไปอีกไปอีก โอเคโอเค สอง
โอ้คนเยอะมากครับ ไม่รู้ว่าจะมีที่นั่งไหมรู้ ดีนะที่เราเตรียมเสื่อมา นี่ของกิน ขนาดนี้หน้างานนะครับ
บอกว่าจะลงรูปภาพประมาณอยู่นี่วะ อยู่ว่ากลับแล้ว
ขนาดนี้หน้างานนะคนยังเยอะครับ ลองถามตรงนี้ เอานี่ก็จะขาดแล้ว ของผมรอถ่ายรูป นี่ถ่ายรูปลงเฟซบุ๊ก คนเยอะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเสียงดังรบกวนก็กราบขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห น่ากินครับ
เราอยากกินอะไรดี
ของกิน ของกินเยอะ
อืม
เรียกไม่ถูกของกินเยอะ
เลือกไม่ถูกเลยของกินเยอะมาก
ใช่ไหม ไปเดินริมๆอ่ะ
ติดอยู่อย่างหนึ่งคือไม่มีเงินซื้อ
นี่สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วครับ
ก็โอนได้ไง
นี่เดินริมๆของจะได้เห็นของกินเธอเดินริมๆจะเห็นของกิน นี่ครับ โอเคครับบรรยากาศครับ คนเยอะครับเดี๋ยวจะ ตัดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อาจจะถ่ายเป็นช่วงๆนะครับ เพราะว่า คนมันเยอะครับ โอเคครับผม น้องหงต้นสวนทานตะวัน มืดหมดแล้วตรงข้ามสะพานนู่น
<laughs>
น้
อวสานทานตะวัน
องพุงมาไม่ทันแล้วใช่ไหม เดี๋ยววันหลังมาครับวันนี้เที่ยวงานไปก่อน เที่ยวงานวันพ่อไปก่อนครับตรงที่อ่างหาอะไรกินอร่อยอร่อย
อร่อยสุดก็หนูแล้วแหละ
น่าน
<laughs>
นี่ครับบรรยากาศอย่างสวยครับ ดู
ไม่เช็ดหน้ากล้องหน่อยดู
สวน อันนี้ สวนข้างหลังครับมันมั่วที่ไหนดูดิ
เข้าข้างหน้าเดี๋ยวไม่มี
ขึ้นไปนี่ก็สันเขื่อนแล้วก็เดินเลาะไปตรงที่ขายของหาอะไรกิน ใช่ไหมน้องพุง
ใช่
นี่
อวสานทานตะวัน
เดี๋ยววันหน้าพามา
วันไหนจะพามา
วันหน้า
วันไหนทำโอทุกวัน
อ๋อวันอาทิตย์เนี่ยมีโอ
จนถึง24
วันนี้อาทิตย์24ไง
อาทิตย์24เปิดโอ
วันจันทร์
วันจันทร์เธอก็เช้า <laughs>
ก็เป็นสวนดอกไม้ นี่ก็สวยวันนี้เหรอ ไปนะระวังนะ ขออภัยครับไฟมันจะแป๊บๆๆๆหน่อยไม่ได้ปรับ frame rate นะอันนี้ทุ่
เฮ้ยดาวเรืองดอกใหญ่มากเลย
งทานตะวันไม่ได้เที่ยวก็เที่ยวทุ่งดาวเรืองนะครับ งานน้องพุง สนุกไหม
ไปเดี๋ยวดิ
มาอยู่ตรงนี้
ไหนจะเอาดอกใดดี
มีอยู่มีแต่ดอกดาวเรืองอะไร
อะไรจะเอาดอกใดดี
โอเคครับ
ให้ดูกระทองกล้องเลย
อันนี้ก็หอไอเฟลครับสวยครับบรรยากาศ
สว่าง
อย่างสวยเลยครับ เดี๋ยวให้น้องพุงต้นถ่ายรูปแล้วก็ไปหาอะไรกินนะครับ ในงาน
ตรงนี้ไหม
โอเคครับ นี่หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วครับขึ้นมาข้างบนแล้วครับ บรรยากาศ น้องพุงจะหาอะไรกินอะไรทีนี้ถ่ายรูปเสร็จแล้ว
ดอกไม้
นู่นหอไอเฟล อย่างสวยครับคนก็เยอะครับ เห็นมุมถ่ายรูปไปแล้ว พอกไปไว้แล้ว
อุโมงค์ดอกไม้ ไม่เคย
ไปดูอุโมงค์ดอกไม้
ยังไม่หิวไงเพราะเธอเพิ่งกิน
ยังไม่หิว
เขายังไม่หิวครับเขายังเดินหาได้ครับเนี่ยถ้าหิวเนี่ยไม่อยู่แบบนี้หรอกครับอะไรก็ไม่สนนะหิวอ่ะตอนนี้ยังไม่หิว
สวยสวยจัง
นี่ก็คือสวนดอกไม้ครับ ที่นี่อ่างดอกกรายนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับ โอ้วิวอย่างสวยครับ งานวันพ่อครับ ดูภาพบรรยากาศ คนก็เยอะ ขณะนี้เวลาจะทุ่มหนึ่งแล้วครับ 6 โมงกว่าๆน้องผมฮะ ยังไม่พอใจครับจะหามุมถ่ายรูปไม่ได้ครับ ไอเรานี่ก็ชอบถ่ายรูปนะ
ทำไมล่ะ
ไม่อยากไม่หิวอะไรเลยเหรอ
ยังไม่หิว นานๆเรามาแล้วไปเก็บภาพ
ไป บรรยากาศก็พอแล้วเนี่ย เห็นไหม
ไม้ไม่ใส่
หุ่น
ไม้ไม่ใส่
เขาถ่ายรูปเขาเนาะ
ถ่ายรูป
หาอะไรกินไหมทีนี้
ถ่ายรูปก่อน
หารูปก่อนโอเค แล้วก็ออกไปหาอะไรกินนะโอเคโอเค คนเยอะแล้วครับน้องพงมาหาอะไรกินอีกแล้ว กินอะไร
ไม่รู้เดินดูก่อน ของกินเยอะเกิน
ของกินเยอะเกินเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างบนนะครับ
ขอตั้งหน่อย
ยืดไม้ก่อน
ขอตั้งหน่อย
น้องพุงเดินเร็วมาก บอลลูนบอลลูน โอ้ ส้มตำ
จะปล่อยแล้วเหรอ
น้องพุงไปเร็วมากครับ น้องพุงไปเร็วมาก เดี๋ยวไปหาน้องพุง ไปหาอะไรกินไหมไป เด็กอ้อนอยากกินทุเรียนครับ
กิน
ตังค์ไม่มี เด็กอ้อนอยากกินทุเรียน
กระตังน้อยทุเรียน
ไม่มีตังค์ มีคนอ้อนกินทุเรียนครับ หิวมากเหมือนกันเถอะ เอาไว้รอบหน้ารอบหน้า ฝากผู้ติดตามเยอะๆเดี๋ยวจะได้มีตังค์กินทุเรียน โอเค <laughs>
เอา
พุงต้นจะกินอะไรเนี่ย
ไม่รู้เลย
อย่างหมดทุกอย่าง
อยาก
แต่ตังค์ไม่มี
ขอตังค์หน่อย
นี่เอลเฟ
ขอตังค์หน่อย
เขาจากใคร FC
ขอจากก้า
ไม่มีเขาก็ไม่มี วันนี้ต้องอดแล้วล่ะ เดินล้อเล่นล่ะ น้องพุงต้นบอกว่าที่เดินล้อนี่ก็คืออยากหมดทุกอย่าง <laughs> แต่จะไม่มีตังค์ซื้อกิน จะกินอะไร ส้มตำไหม
จะทำก็ได้
ข้าวเหนียวหมูไก่ทอด โอเคไหม ไป
ไม่เห็นมีกระเพาะปลาเลย
จะเอาร้านไหน
ไม่รู้
ไหนเอาร้านไหน
ไม่รู้
ถ้างั้นก็เอาแบบนี้เลย ตัดคลิปไปแบบว่า ได้ของกินแล้วจะได้ที่นั่งแล้วจะถ่ายบรรยากาศ
โอเค
ให้กินเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่ง จะตอนนี้กำลังตามหา วัตถุของกินแซ่บบักคักครับ
ของกิน
เดี๋ยว เจอกันอีกทีก็ตอนนั่งกินครับ โอเคครับ
มีบ่
เขาไปซื้อไก่เขาเอามา
ก็ว่าอยู่อีหยัง
นี่น้องพุงได้ของกินแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ
โทรศัพท์ส่งกู
ได้อะไร นี่อันนี้ข้าวเหนียวครับ
มาแกะ
อันนี้ก็ปลาดุกทอด
หอยทอดมาครบป่ะนี่
อันนี้ก็ส้มตำ ยำหอยนางรม อันนี้ไก่อบ นี่เดี๋ยวกินเดี๋ยวของหวานยังไม่มีนะครับ กินอิ่มแล้วก็ค่อยไปหาของหวาน เดินหาของหวานอีกทีนะครับ
เดินหาอีกทีนึง
ใช่ไหมน้องพุงก่อนกลับมากินของหวานกลับใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้กินข้าวก่อน
นี่ครับ บรรยากาศครับกินอยู่ข้างหลังหอไอเฟล สวยนะ นี่
ใช้กุ้งก็ว่าอยู่ ถ้านั่นก็ถือตัวอีกร้านไหนกันเนี่ยนะไกลไม่ยังไง หันใจ
ดูบรรยากาศครับ คนก็เยอะครับ บรรยากาศก็สวยครับ นี่หอไอเฟล คนก็เยอะครับ นี่ชิงช้า สวรรค์ชิงช้าม้าหมุนมีหมดครับ กินแล้วยังมากินดิ
นายไปซื้อทิชชู่ได้บ่
ฮะ
ซื้อทิชชู่ได้
อ๋อบ่ให้เอาบ่เอาแล้วเตี้ยแล้ว
10 บาทตรงนี้นะ
บ่ผ่านไป ก็เอาให้เธอกันดินะทิชชู่นะ นี่ครับของกินเราวันนี้ครับข้าว5-6ห่อเอาไปคนละห่อกัน นี่ มีทั้งไก่ทั้งปลาทั้งส้มตำทั้งยำหอยนางรม
แพงไหม
ห่อ10 บาทเหรอ
ไก่ทอด
5 บาท
โอเคนะน้องภูมิกินดิ
นายส่งรูปมาแน่
เร็วๆกินก่อน
เอาเน็ตได้ส่งเขาโทรหาหญิงมันยังตื้อตื้อ
เออ เออส่ง
บ่ได้ดอกกินก่อน
ฮะ
กินอันไหนก่อนดี
5 บาท
ส้มตำนะ
ค่อยส่งได้ไหม
แซ่บบ่
กลับบ้านก่อนแล้วหญิงค่อยลง
ได้วัตถุดิบแซ่บบักคักแล้วครับ
อืมครับ
แซ่บบักคัก
แซ่บปากกาเลย ไหนกุ้ง
นี่พี่น้องครับ ส้มตำ
กุ้งหนึ่งตัว
จริงเหรอ
ส้มตำปลาแซลมอนกับตำกุ้งสด
ของ
นะครับ
ของแท้
แซ่บบักคัก แซ่บแซ่บบ่
เขาจะเอาร่วมเบิดเขาเอาไว้เจ๊ช่วยนะครับ
คุณต้นแซ่บไหม
สิโหดบอ
อันนี้ยำหอยนางรมครับ
เดี๋ยว
เครื่องเน้น
กุ้งสองตัว
ๆดูครับ
สามตัว
แซลมอน
ครับ
นี่เราเรียกไก่อะไร
ไก่อบ โอ่ง
ไก่อบโอ่ง
โอเคครับเรากินข้าวแล้ว ก็กลับครับ หาอะไรกินของหวานแล้วก็กลับกินข้าว พาน้องภูมิมาเที่ยวงานอ่างดอกกรายนะครับงานวันพ่อครับ น่าจะหมดวันไหน
วันนี้
วันนี้ครับ วันที่9แล้ว
ที่10
ที่10แล้ว เดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าจะพาไปแซ่บไปเพื่อไปเพลินที่ไหนก็ค่อยว่ากันครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ